สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องเงินทองนะครับ วันนี้มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องเงินทองนั้นก็จะได้นำข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับหลายๆเหรียญหลายๆรูปแบบนะครับ มานำเสนอมาบอกมาเล่าให้กับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตาม ได้รับชมไว้เพื่อเป็นข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลเหรียญทุกเหรียญนั้น ช่องเงินทองก็จะได้นำมาฝากนะครับ วันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ เป็นเหรียญชนิดราคา 5 บาทหมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาล ที่ 9 นะครับที่ใช้ในระบบหมุนเวียนกันอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ยังไม่มีการประกาศเลิกใช้นะครับ ทุกเหรียญนั้นยังใช้ได้ตามกฎหมายนะครับ สำหรับเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็ถ้าใครพบเจอเหรียญไหนที่เป็นเหรียญยังใหม่ๆอยู่นะครับ ไม่ว่าจะชนิดราคากี่บาทนะครับ ของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นสามารถเก็บสะสมไปได้นะครับ ถือว่าในอนาคตนั้น จะไม่มีให้เก็บนะครับ อีกไม่กี่ปีก็จะไม่เหลือแล้วนะครับ เพราะว่ามีการเก็บคืนเพื่อที่จะผลิต เป็นเหรียญใหม่เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 10 นั่นแหละครับ ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าเก็บ นะครับกับเหรียญของ พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเราได้ศึกษาในอนาคตนะครับ ถ้าเหรียญไหน ที่ผลิตน้อย หรือเหรียญไหนที่เป็นเหรียญเออร์คอย ก็จะมีราคาสูงขึ้นกว่าหน้าเหรียญนั่นแหละครับ พยายามสังเกตพยายามดูไว้นะครับ กับเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ วันนี้ได้นำมาให้ชมนั้นเป็นเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2551 นะครับ เพราะว่าเหรียญนี้ ถือว่าเป็นเหรียญประวัติศาสตร์อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีการผลิต 2 แบบนะครับ ขึ้นในปีพ.ศ. 2551 นี้นะครับ แบบเดิมนั้น นี่นะครับ มาดูกันเลยนะครับ แบบเดิมนั้น เริ่มใช้กันมาตั้งแต่ปี 31 นะครับ เริ่มผลิตและก็ออกใช้จ่ายเมื่อปีพ.ศ. 2531 เป็นต้นมานะครับ เป็นบล็อกเดิมก็คือพระเศียรเล็กนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเหมือนเดิมนะครับ เป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ด้านหลังนั้นก็เป็น พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าขนาดเหรียญนั้น จะบางกว่านะครับ แล้วก็น้ำหนักก็จะลดลงนะครับ ขนาดเหรียญแบบเดิมนั้น จะหนานะครับเนี่ยครับรุ่นเก่านั้นจะหนานะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนั้นอยู่ที่ 24 มิลลิเมตรเท่ากันนะครับ ทั้งเหรียญเก่าเหรียญใหม่นะครับ แต่ว่าน้ำหนักนั้นเหรียญเก่าจะหนักกว่านะครับ เหรียญแบบเดิมรุ่นเดิมที่ผมถืออยู่นี้จะหนักอยู่ที่ 7.5 กรัมนะครับ เป็นเหรียญคิวโปเนเกิลสอดไส้ทองแดงเหมือนกันนะครับนี่ครับ ความหนานะครับ แต่เหรียญใหม่นั้น รูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็คือด้านหน้านั้นจะเป็นรูปพ่อหลวง เป็นรูป ใหญ่ขึ้นนั่นแหละครับ เลยเรียกว่าพระเศียรใหญ่นะครับ ขนาดก็อยู่เท่ากันนะครับ 24 มิลลิเมตรแต่ว่าน้ำหนักจะลดลงนะครับ น้ำหนักเหรียญนี้เหรียญแบบใหม่นี้ เหรียญพระเศียรใหญ่นั่นนะครับ จะอยู่ที่ 6 กรัมเองนะครับ ก็จะหายไป 1.5 กรัมนะครับ ก็จะเหลือ 6 กรัมนะครับ เป็นเหรียญคิวโปเนเกิลสอดไส้ทองแดงเช่นกันนะครับนี่ครับ ด้านข้างก็จะเป็นรูปเฟืองนะครับนี่นะครับ แต่ด้านหน้านั้นจะเป็นรูป พระเศียรใหญ่ด้านหลังก็จะเป็นรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรเช่นกันนะครับ สองเหรียญนี้แตกต่างกันเฉพาะน้ำหนักแล้วก็ความหนานะครับ เหรียญแบบเก่าจะหนากว่า และมาดูว่าเหรียญแบบเก่านั้นผลิตเยอะขนาดไหนเหรียญแบบเก่านั้นจำนวนการผลิตจะอยู่ที่ 220,463,200 เหรียญนะครับ สำหรับเหรียญแบบเก่านี้นะครับ เป็นเหรียญหนาเนี่ยครับจำนวนการผลิตก็เยอะอยู่นะครับกับปี51นะครับแต่เหรียญบางนั้นจำนวนการผลิตจะน้อยกว่านะครับเหรียญบางก็คือเหรียญที่ผลิตใหม่ในปี51นั้น มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 6,225,000 เหรียญแค่นั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บเหรียญหนึ่งแล้วก็มีการผลิตที่น้อยนะครับแต่ถ้าใครอยากสะสมก็อยากให้เก็บทั้ง2เหรียญนะครับทั้งเหรียญหนาและเหรียญบางนะครับเพราะว่าเป็นพศเดียวกันนั่นแหละครับ ก็อยากให้มีเก็บทั้ง2เหรียญกันนะครับสำหรับ ราคาซื้อขายกันนั้นถ้าบอกตามตรงแล้วถ้าบอกว่าเขาประกาศรับซื้อกันหรือยังยังไม่มีการประกาศรับซื้อนะครับทั้งเหรียญหนาและเหรียญบางสำหรับปี51นะครับยังไม่มีการประกาศรับซื้อแต่ว่าอีกช่องทางหนึ่งก็มีการลงขายฝากซื้อฝากขายกันนั่นคือทางออนไลน์นะครับจะมีการลงซื้อลงขายกันอยู่นะครับเหรียญหนึ่งถ้าเป็นผ่านการใช้งานอย่างนี้นะครับถ้าเหรียญแบบเก่านี้ก็อยู่ประมาณ 20-30 บาทอะไรประมาณนั้นนะที่เขาลงฝากซื้อฝากขายกันนะครับถ้าเป็นเหรียญ บางเช่นกันนะครับก็อาจจะอยู่ที่ 30-50 บาทอะไรประมาณนั้นที่เขาฝากซื้อฝากขายกันนะครับในทางออนไลน์นะครับแต่ว่าทางการประกาศรับซื้อนั้นไม่มีการประกาศรับซื้อนะครับยังไม่มีการประกาศรับซื้อแต่ว่าในอนาคตนั้นถ้าเก็บไว้ก็ถือว่ามีอนาคตดีทั้ง2เหรียญนะครับเพราะว่าปีเดียวมี2แบบนะครับก็อยากแนะนำให้เก็บนะครับแต่ถ้าพบเจอเหรียญ51นี่แบบบางก็ยังหาได้ในระบบนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญใหม่นะครับถ้าพูดถึงว่ามีการประเมินราคาไว้ไหม ถ้าเป็นเหรียญใหม่แบบบางนี่นะครับ เพราะว่ามีจำนวนการผลิตน้อยนั่นแหละครับติดอันดับเหรียญหายากนะครับเพราะว่ามีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 6,225,000 เหรียญแต่ทุกวันนี้ก็คงจะไม่เหลือเท่าเดิมทั้ง2เหรียญนั่นนะครับไม่เหลือเท่าเดิมแน่นอนนะครับเพราะมีการเก็บคืนเก่าก็เก็บคืนไป ทำเหรียญใหม่นะครับถ้าพูดถึงว่าราคาประเมินที่เขาประเมินไว้นะครับถ้าเป็นเหรียญ UNC นะครับแบบบางพระเศียรใหญ่นี่นะครับ ราคาประเมินที่เขาประเมินไว้อยู่ที่200 บาทนะครับกับราคาประเมินนะครับแต่ว่า ในการประกาศรับซื้อนั้นยังไม่มีการประกาศรับซื้อนะครับแต่ว่า ทางซื้อขายกันทางออนไลน์หรือทางแบบ เว็บไซต์ซื้อขายของออนไลน์นั้นก็มีการลงซื้อลงขายกันมีการลงฝากซื้อฝากขายกันอยู่นะครับเหรียญหนึ่งก็ตั้งแต่ 20 ถึง 30ถ้าเป็นเหรียญบางก็ตั้งแต่ 30 ถึง 50 บาทนะครับถ้าเป็นเหรียญใหม่ๆนะครับ หรือเหรียญที่ผ่านการใช้งานก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละบุคคลที่จะซื้อขายกันนะครับเพราะว่ามีการลงฝากซื้อฝากขายกันอยู่ ราคาก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนั่นแหละครับกับการฝากซื้อฝากขายนะครับใครอยากฝากซื้อฝากขายยังไงก็สามารถลงไปถ่ายรูปเหรียญฝากซื้อฝากขายกันได้เพราะว่าการซื้อขายทางออนไลน์นั้นทุกวันนี้นั้นถือว่าเข้าถึงได้ง่ายนะครับ สามารถฝากไว้ได้เลยถ่ายรูปลงฝากขายได้ใครอยากขายก็ ลองเข้าไปศึกษากันดูนะครับกับการซื้อขายทางออนไลน์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้นำมาบอกนะครับเผื่อเป็นแนวทางกับใครที่อยากสะสมเหรียญแล้วก็อยากซื้ออยากขายเหรียญนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยกดติดตามไปด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับทางช่องเงินทองนั้นก็จะนำข้อมูลมาฝากเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ขอให้ร่ำร่ำรวยกันทุกคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม